อิหยังน้อมากัดเครือบวบคุณยายนี่ คือเป็นจั่งซี้ โอ้ย มาเบิ่งลูกบวบจ้า ใบหลายแฮงแนมหาบ่เห็น ลูกบวบคุณยายกำลังสวยๆเลยนี่ พู้น ใบมันบังมันบ่เห็น นี่หนอน แมงมาลงนี่ ศัตรูพืชนี่หาเห็นไวแฮง แฮงใบหนาๆจั่งซี้ แฮงฮก บ่เห็นจ้ะ มันแอบอยู่ข้างในพี้จ้ะ บวบคุณยาย ลูกสวยๆ ยาวๆ แอบอยู่ข้างในนี่ คนบ่เห็นนี่ มันสิลอยแก่ถิ่มเด้นี่ มีฮอดมดแดงมาทำรัง พอใบมันหนามันก็ดูแลยาก แดดมันส่องไม่ถึงจ้ะ พวกเพลี้ยพวกอันนี้มันก็สิมาลง เพลี้ยดำๆ มันก็มาแฝงอยู่ใต้ใบ แล้วเราก็บ่เห็นจ้ะ ดูยอดสิ ยอดแตกดีขนาดเลยจ้ะ แตงของคุณยายก็ติดลูกเยอะอยู่เด้อ สวนครัวของคุณยาย ดอกกระเจียวก็ยังมีอยู่เด้อจ้ะ แต่ว่าบ่ค่อยได้เข้ามาเก็บ ปล่อยให้เขาแตกกอไป พอมันเยอะแล้วเราก็ไม่ค่อยอยากแล้วจ้ะ มันมีผักหลายอย่างให้กิน จั่งซี้ล่ะ มีหลายเกินไป <laughs> จักสิกินหยังจ้ะ กินนำบ่ทัน ดอกกระเจียวนี่ ดอกแบบนี้ อ่อนๆนี่อร่อยมากเลยเด้นี่ นี่ นี่จ้ะ สวยๆ ดอกกระเจียวสวยๆจ้ะ สวยๆอ่อนๆแบบนี้ ถ้ากินแบบนี้จะอร่อยมาก ดอกก็แบบนี้อ่อน ต้มจิ้มน้ำพริกจ้ะ ยังออกต่อเนื่องอยู่เด้อ บุกนี่ก็ ขึ้นเยอะจ้ะ ผักสวนครัวของคุณยายจ้ะ นู่นกระเจียว โอ้กระเจียวเยอะอยู่ดอกเยอะอยู่จ้ะ บรรยากาศใน สวนบ้านเราจ้ะ วันนี้ไม่ได้ออกไร่นะจ๊ะเมื่อคืนไม่ได้ไปกรีดยางจ้ะฝนตก ตื่นมาเช้านี้อยู่ที่บ้านจ้าพาชมสวนครัวของคุณยายที่บ้านนะจ๊ะ มีต้นหม่อนมัลเบอรี่ ส่วนทางนี้จะเป็นมันจ้ะมันไข่ ยายปลูกมันไข่ไว้กำลังสวยๆเลย จ้ะ เผือกอันนั้นเป็นเผือก ส่วนข้างในนี้ก็จะเป็น แฟงของคุณยายจ้ะ มาดูลูกแฟงของคุณยายโอ้โหใหญ่มากเลย โตเร็วมาก เมื่อวานตัดไป3ลูกโอ้ยยังเหลืออีกเยอะแยะเลย นี่ลูกนี้ต้องตัดแล้วจ้ะ ใหญ่มากแล้วนี่ โอ้ยโตเร็วเกิน ไม่หวาดไม่ไหว รอบนี้ ออกเยอะมากโตเร็วมากเลยจ้ะ อันนี้ก็คู่ อันนั้นลูกนั้นก็โตแล้วเนาะ ลูกนี้ก็คู่ เครือนี้ก็คู่ ต้องตัดแล้วจ้ะ ควันเขาจะปีจ้ะ ควันปีแล้ว ต้องเก็บแล้วเดี๋ยว ไปหาอุปกรณ์ก่อน ไปหามีดหาตะกร้ามาตัดก่อนจ้ะ ดูองุ่นของเราสิ นี่ โดนฝนจ้าแตกเสียหายหมดเลยไม่ได้เลย นี่ คือองุ่นที่โดนฝนนะจ๊ะเราถึงไม่ได้อยากทำ ไม่อยากให้เขาติดลูก แต่เขาอันนี้เขาเป็นเองนะจ๊ะเราไม่ได้ให้เขาเป็น เราไม่ได้ตัดแต่งอะไรให้เขาติดลูก ไม่ได้กำหนดให้เขาออกแต่เขาแก่แล้วเขาก็ออกของเขาเองจ้ะ เพราะมันออกหน้าฝนมันก็จะเสียหาย แต่